สวัสดีค่ะ Welcome to THAINY Review นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นคลิปแรกเลย ซึ่งวันนี้ก็จะมาเปิดกรุน้ำหอมที่ใช้แล้วชอบในครึ่งปีแรกนี้นะคะ เอาเป็นว่ามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบแนวเอ่อ fruity นะคะ สดชื่นสดชื่น แล้วก็หวาน เป็นหวานแบบพอดีพอดี แต่ว่าเน้นเน้นความสดชื่นนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนมากที่เรามีเนี่ยก็จะเป็นแนว เอ่อ ราคาประหยัดละกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะ <laughs> มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ จึงตัวนี้เพิ่งได้มาล่าสุดเลยนะคะ เป็นแบรนด์จากแม่ Beyonce ของเรานั่นเองนะคะ ชื่อ Beyonce Wild Orchid นะคะ หรือว่า เอ่อ เป็นภาษาไทยก็ดอกไม้ป่าวัวสั้นนะคะ แต่เขาไม่ได้บอกดอกไม้ป่าหรือว่ากล้วยไม้ป่าอะไรใดๆเลยนะคะ กลิ่นนี้จะมีความหอม ฟรุตตี้ออกแนว โคโคนัทแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่ได้ชอบ เอ่อ แนวโคโคนัทหรือว่ามะพร้าวมากนะคะ ไม่ชอบเลยแหละจริงๆอะถ้าสมมติเป็นตัวฮิตๆอย่างเช่นพวกคราวน้องเมฆจาก Ariana Grande อะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้เลยนะคะ เพราะกลิ่นมันจะตึบไป แต่ตัวนี้เขาจะเป็นโคโคนัทแบบว่าละมุนนะคะ มีความวานิลา มีความมัสก์นะคะ ซึ่งส่วนตัวเป็นคนชอบมัสก์มากนะคะ ทุกตัวที่มีมัสก์ก็คือแบบชอบหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกเบอร์รี่นะคะ pomegranate หรือว่าทับทิมนั่นเองนะคะ กลิ่นเขาแบบดีมาก คือส่วนตัวพอทุกอย่างมันมา blend เข้าด้วยกันเนี่ย มันออกมาเป็นกลิ่นแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งนวลๆนะคะ บุคลิกก็จะเป็นสาวหวานที่มีความนุ่มละมุน มีความแบบว่านิ่งๆนะคะ แต่ว่าสดใสนะคะ ก็เพิ่งได้มาแล้วก็ชอบมากๆเลยตัวนี้นะคะโอเค มาถึงตัวต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่ที่บ้านของแม่ Beyonce นะคะ จะบอกเลยว่าแม่ Beyonce เนี่ย เขาผลิตน้ำหอมออกมาได้ จึงได้ดีได้ถูกกับจริตของเรามากเลยนะคะ ในส่วนตัวนี้มีชื่อว่า Heat Rush นะคะ เป็นขวดแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูดิ อันนี้คือใช้จริงจังนะ <laughs> ปกติจะเป็นคนใช้น้ำหอมแบบช่วงนี้ใช้น้อย เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้เยอะนะ ถ้าลดไปขนาดนี้เนาะ กลิ่นเขาจะมีความน้ำผลไม้แบบ juicy มากๆเลยนะคะ splash เหมือนเป็นแบบพวกน้ำพันช์เป็นแบบน้ำผลไม้ที่เอ่อเป็นค็อกเทลอะไรประมาณนี้เลยนะคะ กลิ่นของเขาก็จะออกแนวเป็น tropical fruit หรือว่าเป็นพวกผลไม้ป่านะคะ passion fruit blood orange แล้วก็มี cherry ด้วยนะคะ blend มากับความ floral ต่างๆ แต่ไม่ค่อยได้กลิ่น floral เท่าไหร่นะคะ บุคลิกก็จะเป็นสาวร่าเริงสดใสยิ้มง่ายนะคะ แบบว่าเดินชายทะเลอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบยิ้มฮ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกสนาน เซ็กซี่นิดๆ เซ็กซี่แบบซู่ซ่านะคะ ไม่ได้เซ็กซี่แบบฟาดขนาดนั้น เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ก็ราคาเขาน่ารักด้วยนะคะ ราคาก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ หอม ถ้าใครที่ชอบแนว Midnight Fantasy พวกนั้นนะคะ ก็จะชอบเลย ซึ่งกลิ่นเขาก็จะไม่ได้จึ้งขนาดนั้น ไม่ได้แบบว่า เอ่อ เซ็กซี่ฟาดงวงฟาดงาเหมือนพวก Midnight Fantasy แต่ถ้าชอบแนว fruity เปรี้ยวๆ ก็จะชอบนะคะ ช่วงนี้ก็ใช้ในวันที่ออกไปในตอนกลางคืน เพราะว่าเราจะใช้กลิ่นแบบฟาดมากไม่ได้นะ เพราะมันจะตึบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ มาแบบไซส์มินิมินิกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ อื้อหือ ชอบมามากๆ ชอบมานานมากๆนะคะ เป็นน้องปอมขาวหรือว่า Ari by Ariana Grande ก็เป็นน้ำหอมรุ่นแรกของเขาเลยที่ออกมานะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรก รุ่นบุกเบิก และเป็นรุ่นที่ดีที่สุดในความเห็นส่วนตัวนะคะ ชอบมากๆ คือเขาจะมีความแบบว่า มีความเด็กแต่ luxury อ่ะ มีความสดใสแต่มีความ luxury นะคะ มันเป็นกลิ่นหวานที่ luxury ในความรู้สึกของเรานะคะ คือมันจะแบบว่ามีความแชมเปญอะนะคะ แชมเปญที่แบบอมเปรี้ยวเลยนะคะ เป็นแชมเปญหรูๆ แต่มีความสดใส มีความอมเปรี้ยวนะคะ กลิ่นที่สัมผัสได้เลยก็คือแพร อีกหนึ่งโน้ตที่เราชอบมากๆเลยก็คือตัว ตัวลูกแพรนะคะ พอโน้ตตัวไหนที่มันมีความลูกแพรผสมอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นกลิ่นแบบว่าใช้ง่ายเนาะ แต่ว่าตัวนี้เขาก็จะมีความแพรที่ผสมมากับราสเบอร์รี่ มันก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันจะมีความมัชเมลโล่ อืม นะคะ กลิ่นของเขาคือมันละมุนมากอะทุกคน ทำออกมาได้ดีมากๆเลย แล้วก็ขวดก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ อันนี้ก็คือถือว่าใช้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> เออ เพราะว่าส่วนตัวก็คือมีน้ำหอมที่สะสมไว้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นลูกคุณหนูนะ บุคลิกของเขาก็คือจะเป็นลูกคุณหนูที่รู้จักวางตัว มีความซ่าๆนิดๆ แต่ว่ารู้กาลเทศะ เออ เวลาไหนควรแบบว่าเฮฮา เวลาไหนควรมีมารยาทกับผู้ใหญ่นะคะ กลิ่นของเขา ละมุนจึ้งมากๆนะคะ ตัวนี้คือหลายหลายๆคนอาจจะแบบว่าได้กลิ่นช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ ใช้ช่วงแรกๆเขาอาจจะไม่ติดทนนะ เพราะว่าคือน้ำหอมเขาก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแนะนำว่าให้ใช้ไปเรื่อยๆแล้วกลิ่นจะเข้มข้นขึ้นเองนะคะ ชอบมากๆจาก Ariana Grande เป็นตัวของ Ariana Grande ที่ชอบมากที่สุดจากคุณแม่อาริของเรานะคะ
Yeah, yeah.
จึง ก็ที่ผ่านไปนะคะ ก็มีแต่ว่าน้ำหอมเซเลบนะคะ เซเลบริตี้ทั้งนั้นเลยเนาะ ก็กลับเข้าสู่ช่วงของความแบบว่า Luxury High End Brand ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ ใช้เยอะมากนะคะ ถือว่าใช้เยอะมากๆนะ เนี่ย ถ้ามันลดไปขนาดนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ Burberry Her นั่นเองนะคะ เชื่อว่าต้องติด top แบบว่า top ไฟว์ top สิบ จากเสียงโหวตจากที่ต่างๆเลยนะคะ อืม กลิ่นแน่นขึ้นนะคะ กลิ่นแค่แบบว่าน้ำหอมอะ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะ มันจะยิ่งแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะคะ น้ำหอมเนี่ยจริงๆถ้าเราเก็บดีๆนะคะ เขาก็อยู่ได้เป็น ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็คือกลิ่นอะมันจะจึ้งขึ้น แน่นขึ้น ทนขึ้นด้วยนะคะ ก็ตัวนี้ Burberry Her นะคะ เป็นไซส์มินิที่ ซี เอฟ มานะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่ได้ออกบ้านบ่อยนะคะ คือเป็นคนชอบน้ำหอมสะสมน้ำหอม แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหน เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ Burberry Her ตัวนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่น fruity ที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันมาเยอะแล้วนะคะ ทำไมมันถึงดัง ทำไมมันถึงฮิต เพราะว่าเขาเป็น fruity เบอร์รี่ต่างๆ ที่มีความ luxu อ่า นะคะ ปกติ fruity มันก็จะเป็นแนวใสๆ ใช้ง่ายนะคะ แต่เนี่ยคือ fruity ที่ luxu ที่สุดใน ในบรรดาน้ำหอมที่เคยรู้จักมานะคะ กลิ่นของเขาก็คือจะเป็นพวกสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีความดอกไม้เบาๆ แซมๆนะคะ และแน่นอนว่ามีมัสก์ จะบอกว่าทุกตัวที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะคะ base note ของเขาจะเป็นมัสก์หมดเลยนะคะ เราค่อนข้างจะเป็นคนชอบมัสก์มากๆนะคะ ทุกคนต้องออกเสียงให้ถูกนะคะ มัสก์ เออ <laughs> นะคะ ใช่นะคะ เหมาะกับใครก็เป็นน้ำหอมที่เหมาะกับ เอ่อ คุณหนูนะคะ คุณหนูที่มีความคล้ายๆกับตัวปอมขาวเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าตัวปอมขาวอ่ะ เขาจะมีความหรูในแนวของความแบบว่าแชมเปญ ออกแนวแชมเปญนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือจะมีความสดใส สดใสแต่ลักชูในแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่า จิบไวน์นะคะ จิบไวน์หรือว่าจิบ เอ่อ เป็นค็อกเทลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ซึ่งมันก็จะมีความแป้งด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบแนวแป้งแนว fruity ก็ต้องมีไว้นะคะ กลิ่นเนี่ย performance ของเขาเนี่ยค่อนข้างแบบจึ้งมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้มาประมาณเกือบจะสองปียังลดไปแค่นี้นะคะ <sighs> ลักชู คือมันยังมีความเป็นเบอร์เบอรี่อยู่อะค่ะทุกคน มันจะมี ดี เอ็น เอ ของเบอร์เบอรี่ที่ได้กลิ่นปุ๊บจะรู้เลยว่าเออเนี่ยเบอร์เบอรี่นะคะ เขาจะมีความหรู ความ luxu ความเนียบของเขานะคะ Burberry Her ค่ะ มาถึงตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นผ่านๆมาเหมือนกันนะคะ Coach อี ดี พี by Coach นั่นเองก็เป็นรุ่น original ของเขาเลยนะคะ เนี่ย ส่วนตัวเป็นคนชอบใช้น้ำหอมเขา เอ้ย ไม่ใช่ กระเป๋านะคะ กระเป๋าเขาคุณภาพดีด้วยนะคะทุกคน เออ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Coach อี ดี พี นะคะ รุ่น Original เลยนะ กลิ่นของเขานะคะ ทำให้นึกถึงน้ำหอมตัวหนึ่งก็คือ วาย เอส แอล Mon Paris นั่นเองนะคะ กลิ่นจะไปแนวแนวเดียวกันคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งจะมีความแบบว่าซุกซนขี้เล่น เซ็กซี่ โปร่งโปร่ง fruity นะคะ แต่ว่ามีความหรูหราแอบเซ็กซี่ มีความ luxu ขึ้นมาจากกลิ่นของดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ ซึ่งโน้ตของเขาก็คือเป็น Turkish Rose ที่มีเข้ามาในนี้นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวก Pear Raspberry ซึ่งก็เป็น เป็นแนวที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวเนี้ยคือบุคลิกของเขาก็คือบอกเลยว่าเป็นสาวเซ็กซี่ อืม นะคะ เป็นสาวเซ็กซี่ จัดจ้าน นำแฟชั่น โมเดิร์นนะคะ ต้องตามเทรนด์อยู่ตลอด มีความมั่นใจในตัวเองว่าสั้นนะคะ วันไหนที่แต่งตัวแบบว่าประมาณว่าแบบว่า เอ่อ สายเดี่ยวเกาะอกมั่นๆหน่อยนะคะ แต่ว่าแอบหรูก็คือสะพายกับ สะพาย <laughs> สะพายกระเป๋าโค้ชอะค่ะนะก็ฉีดกลิ่นนี้ไปแล้วก็คือหน้าร้อนมันใช้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความโปร่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นเซ็กซี่ แต่เขาก็ยังมีความโปร่ง อืมนะคะ ก็อยากให้ลองสำหรับสาวมั่น สาวเซ็กซี่ แต่เป็นเซ็กซี่แบบโปร่งๆนะ ไม่ได้เซ็กซี่แบบฟาดแบบพวกเป็น Burberry Bag อะไรพวกนั้นนะคะ มันจะเซ็กซี่อีกแบบหนึ่ง เซ็กซี่แบบใสๆอะ เซ็กซี่แบบวัยเด็กๆนะคะ ก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ที่พูดไปทุกตัวเนี่ยบอกเลยว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันนะคะ กลางวันก็ได้ กลางคืนก็ดีนะคะ แนะนำอีกหนึ่งตัวสำหรับ Coach อี ดี พี นะคะ จึงมาถึงตัวที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นกันสักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Women's Secret Candy Temptation นั่นเองนะคะ ก็เป็นแบรนด์ไม่แน่ใจว่าน้องใหม่ไหม แต่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินเขาชื่อของเขามาก่อนนะคะ ก็เป็นน้ำหอมที่มีลักษณะปุ๊กปิ๊กน่ารักนะคะ ทีแรกเข้าใจว่าเออแบบกลิ่นมันจะต้องเด็กมากๆ แบบว่าแอะแอะมีความแอะแอะหรือว่ามีความแบบตามุตะมิอะไรนะคะ แต่บอกเลยว่ากลิ่นน้องไม่ได้ไม่ได้อ่อแอแอะแอะขนาดนั้นนะคะ กลิ่นของเขานะคะมีความ pineapple นะคะ หรือว่าสับปะรดนั่นเองนะคะ blend มากับ cotton candy นะคะ แล้วก็มีรัมนิดๆ เออ ความมีรัมเนี่ยมันทำให้กลิ่นของเขาเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ขึ้น มันไม่ได้แอะแต่ก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ผู้ใหญ่นะ มันเป็นกลิ่นเด็กๆนี่แหละนะคะ แต่ไม่ได้เด็กใสๆวัยมัธยมก็ยังมีความเป็นสาวขึ้นมานะคะ กลิ่นเขาไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตัวนี้นะ มันจะมีความแบบสับปะรดชัดเจน แต่มันไม่ได้สับปะรดที่แบบว่า สับปะรดที่สำหรับกินนะคะ มันเป็นสับปะรดแบบกลิ่นที่เขาแบบสังเคราะห์มาแล้วว่างั้นนะคะ สังเคราะห์ขึ้นมาเป็นกลิ่นน้ำหอมแล้วอะค่ะ มันมีความสดชื่น สดใส น่ารัก ใช้ง่าย แล้วติดทน อ่านะ ตัวนี้เป็น อี ดี ที แต่ติดทนนะคะ Candy Temptation นะคะ ลองไปหากันดูไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อกันได้ง่ายๆไหมนะคะ แต่เชื่อได้เลยว่ากลิ่นเขาค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นกลิ่นของสับปะรดนั่นเอง ต้องมีความ หลอนนิดหน่อยนะคะ เมื่อต้องโชว์ตัวนี้ นะคะ โอ้โห อ่ะ ตัวนี้นะคะ มีการแบบว่าบิวอารมณ์ขึ้นมา เพราะว่าน้องมีความกะโหลกอะนะ คือภาพลักษณ์ของเขาอะค่ะ จะบอกว่ามันตรงข้ามกับกลิ่นโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมแบรนด์ Police นั่นเองนะคะ คือกิมมิคของเขาก็นี่เลยเป็นน้ำหอมรูปกะโหลกแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็มีค่อนข้างหลายตัวน่าจะเกินสิบตัว แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เป็นรูปกะโหลกแบบนี้ แต่ว่าก็จะมีแบบลายต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็ซึ่งคนที่เขาสะสมเนี่ย โอ้ เขาก็แบบว่าไปคว้านหามานะคะ ซึ่งบางรุ่นมันก็คือแบบไม่มีแล้วอะไรเงี้ยนะ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ที เอ่อ เป็นรุ่นที่ทีแรกอะไม่ได้คิดว่ามันจะแบบว่าจะหอมหรือว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดูสิภาพลักษณ์ของน้องคือน้องเป็นกะโหลก ซึ่งมีความดูน่ากลัวนะคะ ถ้ามันไม่ใช่สีเนี้ย คือมันมันมีหลายสี สีดำสีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็คือมีความแอบหลอนอะ คือบางคนก็จะเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้เนาะ อ่ะ มาพูดถึงกลิ่นดีกว่านะคะ ก็กลิ่นของเขาอะค่ะ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้ง่าย แล้วก็คือมันมีความคล้ายกับน้ำหอมที่ดังมากๆ นั่นก็คือตัวลองแมงม่วงนะคะ ลองแวงม่วงนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ลองไป search ดูละกัน อีแคลตสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ นั่นแหละ กลิ่นคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความติดทนขึ้น แน่นขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีโน้ตพวก citrus ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะมีพวก Granny Smith Apple นะคะ แล้วก็ Lime แล้วก็มีส้ม แล้วก็มีเป็นพวก Musk อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่เราแบบ อื้อหือ ชอบแบบชอบมากๆเลยนะคะ ใช้ง่ายค่ะ ใช้แบบช่วงเนี้ยแทบจะทุกวันเลยใช้ นึกอะไรไม่ออกก็ใช้ ใช้ ใช้ เพราะว่าเขามีความโปร่งสดชื่นนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับคนทั่วไปนะคะ ก็ตามแบบคล้ายๆกับ ตัวลองแวงม่วงเลยนะคะ ก็ลองดูสำหรับคนที่ชอบกลิ่นลองแวงม่วง คือลองแวงม่วงเนี่ยส่วนมากเลยอะนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะมันไม่ค่อยจะติดผิวเท่าไหร่นะคะ ก็นั่นแหละน้ำหอมแท้มันก็ไม่ใช่ว่าจะติดนะคะ และน้ำหอมปลอมเนี่ยก็ใช่ว่าจะแบบไม่ติดทนเงี้ย ของปลอมสมัยนี้ก็ทำออกมาได้ทนเหมือนกัน ยังไงก็ต้องเลือกดูให้ดีนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยใครที่ชอบลองแวงม่วง แล้วก็เป็นกลิ่นน่ารัก confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าน่ารักนะคะ ไม่เหมือนกับรูปลักษณ์ของเขาแน่นอนนะคะ ลองไปหากันดูนะคะ Police to be woman ค่ะ มาถึงกลิ่นที่เซ็กซี่แบบจริงๆจังๆกันบ้างนะคะ ตึ้ง รูปอะไรไหนพูดสิ <laughs> จริงๆน้องเป็นรูปลิปสติกนะคะ ตัวนี้มาจาก เอ่อ Cacharel นะคะ หรือว่ารุ่นของเขาชื่อว่า Yes I am นั่นเองนะคะ ก็เป็นน้ำหอมเซ็กซี่ที่ชอบในช่วงครึ่งปีแรกนี้ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าอากาศประเทศไทยในช่วงครึ่งปีแรกนั้นนะคะ ค่อนไปทางร้อนและร้อนมาก ร้อนปานรกก็ว่าได้ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กลิ่นที่มันแบบว่าเซ็กซี่ฟาดเท่าไหร่ แต่ตัวนี้นะคะ มาวิน มาแบบปังแบบสับแบบใหม่นะคะ จะเป็น จะเป็น <laughs> จะเป็นกลิ่นโทนวานิลานะคะ เป็นกลิ่นโทนวานิลาที่มีผสมปนเปมากับความ milk แล้วก็ความคาราเมล แต่ว่าตัวเปิดกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความเป็นเบอร์รี่นะคะ แล้วในส่วนตัวเนี่ยเราค่อนข้างได้กลิ่นแบบว่ามีความแบบแอบมิ้นมิ้นซ่าซ่ามีความ modern นะคะ เป็นเซ็กซี่แบบ modern นะคะ กลิ่นโทนไหนกลิ่นเขาจะเป็นโทนประมาณพวกเอ่อ วาย เอส แอล Black Opium นะคะ แต่เขาไม่ได้ตึบขนาดนั้น น่าจะมีความแบบว่านำสมัยนะคะ มีความแบบว่า modern ขึ้นมา มีความแบบมิ้นมิ้นนะคะ คิดว่าน่าจะมาจากตัวของ ginger อ่า มี ginger นะคะ มันทำให้กลิ่นดูซูซ่านะคะ มันกลายเป็นว่า เออ มันเป็นสิ่งที่เรามองหามานาน อย่างเช่นพวก วาย เอส แอล Black Opium เนี่ยนะคะ ถ้าสมมติเราฉีดในตอนช่วงหน้าร้อนไปผับอะไรอย่างเงี้ย คนรอบข้างของเราเขาอาจจะไม่ได้ปลื้มกับน้ำหอมของเราก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้มันเลยตอบโจทย์มากๆ ซึ่งเขาก็เพิ่มความ ginger ความความราสเบอร์รี่เข้ามา มันทำให้แบบกลิ่นมันดูมีความโปร่งขึ้นใสขึ้นนะคะ เหมาะกับใครก็เหมาะกับสาวนำแฟชั่นนะคะ ตามนี้เลยชุดดำปากแดงนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง มีความแบบว่าเอ่อ friendly ด้วยนะคะ แล้วก็มีความแบบว่าเป็นผู้นำนะคะ เป็นแบบเป็นหัวหน้าแก๊งสาวว่าสั้นนะคะ นั่นแหละนะ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยแบบเยอะ แต่ว่ามีความเป็นตัวเองอะค่ะ มีความ unique ว่าสั้นนะคะ ลองไปหาดูกันดูถ้าใครชอบแนว Black Opium หรือว่าแนวเซ็กซี่วานิลานะคะ แต่ว่าอยากได้เพอเอ่ออยากได้ความโปร่ง ความสดใส แล้วก็ความแบบว่า modern modern นะคะ ลองดูตัวนี้ชอบมากเลย ฉีดไปผับในช่วงนี้ก็คือบอกเลยว่าจึ้งนะคะ มาถึงตัวรองสุดท้ายกันแล้วใกล้จะจบกันแล้วนะคะทุกคน ตัวนี้ก็โอ้โหมาในแพ็กเกจสีทองหรูหราแวววาวกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำหอมจากคุณแม่ริฮาน่านั่นเองนะคะ Shine Bright Like a Diamond ค่ะ ซึ่งก็บอกเลยใครที่คาดหวังผลงานเพลงนั้นก็คืออาจจะไม่ได้ผ่านพบกับเพลงของแม่ริฮาน่าอีกต่อไปนะคะ อ่ะมาพูดถึงตัวน้ำหอมของเขานะคะ ตัวนี้ก็เป็นไลน์ที่ชื่อว่าริรินั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่สามตัวนะ มีสีชมพูแล้วก็มีสีฟ้ารวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะ อ่า จะบอกว่ากลิ่นของเขานะคะ มีความแป้ง มีความ citrus บวกกับความแป้งนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยก็คล้ายกับตัว Chanel Gabrielle ด้วยนะคะ เขาจะเป็นกลิ่น citrus ที่ออกโทนหวานๆ ปกติ citrus มันจะต้องแบบว่า citrus แบบเปรี้ยวๆ fruity นะคะ ซ่าๆ อะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยคือกลิ่นของเขาอะค่ะ มีความ citrus แต่เป็นความหวาน ซึ่งหวาน น่าจะมาแบบมาจากพวก เอ่อ Mandarin Orange นะคะ แล้วก็มี rose ด้วยนิดนึงนะคะ มี hint ของ rose ด้วยนิดนึงนะคะ แต่หลักๆเนี่ยก็คือความ มัสก์ แล้วก็ความแป้ง แล้วก็เพิ่มความ patchouli มีความหรูหรา มีระดับ คือ patchouli มันจะทำให้กลิ่นเนี่ยมีความหรูหรา แล้วก็มีความแบบว่า strong ขึ้นนั่นเองนะคะ กลิ่นดีมากค่ะทุกคน คือภาพลักษณ์ของเขาเป็นยังไง กลิ่นของเขาก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ อืม มันคือผู้หญิงที่ มีความเป็นคุณหนู รวยมาก บ้านรวยมาก คือแบบแค่ใส่เสื้อยืดเกงยีนก็ดู friendly แต่ว่ารวยอ่ะ เป็นคนรวยที่ดู friendly เป็นคนไม่ได้ถือตัว เป็นคนที่รวยแต่ไม่ต้องแบบใส่แบรนด์เนมก็ได้นะคะ แค่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ดูแพงแล้ว แต่เสื้อยืดอาจจะเป็นเสื้อยืดกุชชี่ กางเกงอาจจะเป็นแบบว่าอะไรอะแบรนด์ดังๆนะคะ รองเท้าก็ใส่แค่ผ้าใบ แต่เป็นผ้าใบแบบรุ่น limited อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าก็อาจจะถือแค่ Chanel แต่เป็น Chanel แบบ บอยแค่ใบเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ นะ พูดง่ายๆเลยก็คือนิยามของเขาก็คือเป็นแบบคนรวยที่ friendly อะ ชอบมากนะคะ หวาน มีความหวาน แต่ไม่เลี่ยนนะคะ มีความแป้ง อืม นะ เป็นอีกหนึ่งตัวก็ชาชอบ ชอบมากๆนะคะ ใช้ในช่วงนี้คือบ่อยมากๆ เวลาจะออกไปข้างนอกแล้วก็ต้องแต่งตัวนิดนึงอย่างวันนี้ ก็ฉีดไปเหมือนกันนะคะ ชอบ อยากให้ทุกคนไปหามาลองนะคะ คือคุ้มค่ามากๆ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เออ <laughs> มันก็ต้องร้องเพลงให้เข้ากับรูปทรงน้ำหอมกันนิดนึงป่ะ ทำไมรีวิวไปเรื่อยๆแล้วเริ่มรู้สึกมีความอองแอง มีความโจ๊ก อ่ะนะคะ ก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็โหมาในรูปทรงของหัวใจแบบนี้ก็เลยทีเดียวแบลกรุบอะไรกรุบนะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำหอมจาก Escada นั่นเองนะคะ ชื่อรุ่นว่า Candy Love นะคะ Love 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 ดูสิ มันอองแอง มันดูแบบปุ๊กปิ๊ก แล้วมันดูแบบ มันดูแบบไม่มีสาระอะทุกคนมันดูกลิ่นแบบว่าแอะแอะมากเลยนะคะ แต่จะบอกว่ากลิ่นเขามันไม่ได้เด็ก มันไม่ได้ดูกองแกงขนาดนั้น ถึงแม้ว่าแบบว่ารูปหัวใจมันจะดูแบบเป็นเด็ก เป็นเด็ก เป็นของเล่นนะคะ แต่บอกเลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งโน้ตของเขาก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย หลักๆเลยก็คือ Candy Apple นะคะ Rose แล้วก็ Whipped Cream Vanilla นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดมกันนะคะ กลิ่นของเขานะคะก็อ่ะเดี๋ยวฉีดเลยละกันเนาะ เพราะดมจากหัวมาคือไม่ได้ <laughs> กลิ่นของเขานะคะที่เด่นๆออกมาเลยก็คือแน่นอนว่าต้องเป็นแอปเปิลนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแอปเปิลแบบสุกขนาดนั้น ยังมีความแอปเปิลที่ฉ่ำน้ำนะคะ แล้ว blend มากับ rose นิดๆนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือ พอมันเริ่มแบบ blend เข้าที่แล้ว dry แล้วก็จะคือก็ก็จะเหลือแต่แบบความเป็นวานิลานะคะ แล้วก็ยังมี hint ของแอปเปิลในช่วงแรกๆอยู่นิดนึงนะคะ ซึ่งกลิ่นของเขาค่ะ มันทำให้นึกถึงน้ำหอมพวก เอ่อ Davidoff Cool Water Intense นะคะ แล้วก็ตัว เอ่อ Lanvin มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งเดี๋ยวจะแปะรูปให้ตรงนี้นะคะ นั่นแหละ คือมันจะเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ใช้เพิ่มความสดใส ลดอายุได้นะคะ เนี่ย แอปเปิลขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงแรกๆ แต่ว่าพอมัน blend นะทุกคน กลิ่นเปิดมันอาจจะแบบว่าหลายๆคนที่ไม่ชอบ fruity มาก มันอาจจะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะ มันจะแบบนี้ไปตลอดไหมไม่นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลย คือกลิ่นมันจะค่อนข้าง blend ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จนท้ายที่สุดก็อย่างที่บอกมันจะมีความวิปครีมวานิลานวลๆ น่ารัก สดชื่น อืม น่ารักแต่มีความสดชื่นนะคะ เป็นกลิ่นที่ฮีลใจ เป็นกลิ่นที่ ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็รู้สึกที่เวลาที่แบบเซ็งๆอะไรเงี้ย พอมาฉีดตัวนี้ปุ๊บมันก็มีความแบบเออสดใสโลกสวยวาซันนะคะ That's it for today นะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับน้ำหอมในครึ่งปีแรกที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็ สิบ ขวดจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีขวดไหนที่เพื่อนๆชอบนะคะ หรือว่ามีตัวไหนแนะนำอยากจะให้ลองกันบ้างนะคะ หรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะแบบว่ามีการอัพคลิปที่เกี่ยวกับน้ำหอมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆที่ได้ชื่นชอบในการใช้น้ำหอมอยู่แล้วเนี่ยได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ มาพูดคุยกันนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นหัวข้อหรือว่าเป็น topic ไหนเกี่ยวกับน้ำหอมอีก เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามพัฒนาช่องต่อไปเรื่อยๆ วันนี้ถ้า มีอะไรผิดไปตรงไหนยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในคลิปคลิปนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย